ลูกหนึ่งขวบกว่าแล้วอยากฝึกให้ลูกเริ่มนั่งกระโถนฝึกยังไงดี แนะนำสี่วิธีง่ายๆ มาลองทำตามกันดูนะคะ หนึ่ง ฝึกลูกนั่งให้ชิน เมื่อลูกเริ่มแสดงท่าทางนั่งยองๆ หรือสีหน้าว่าอยากเข้าห้องน้ำแล้ว ควรลองอุ้มมานั่งเล่นที่กระโถนให้เกิดความคุ้นชินก่อน ควรฝึกบ่อยๆทุก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงหลังกินนมเสร็จ ลูกจะได้รู้ว่าควรนั่งที่กระโถนทุกครั้งที่รู้สึกปวดค่ะ สอง พูดคำว่าอึฉี่ให้ลูกจำ เพื่อให้ลูกรู้ว่าทุกครั้งที่ลูกปวดและพูดคำนี้ออกมา แม่จะได้พาไปนั่งที่กระโถน และคุณแม่ไม่ควรแสดงท่าทางรังเกียจให้ลูกเห็นด้วยนะคะ สาม พ่อแม่ควรอยู่กับลูกตอนที่ฝึกนั่ง และในระหว่างที่ฝึกนั่ง ควรหากิจกรรมให้ลูกทำไปด้วย เช่น ชวนเล่นของเล่น เพื่อให้ลูกรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยกันค่ะ บางครั้งก็ควรทำให้ลูกดูด้วยว่า ผู้ใหญ่ก็ต้องนั่งขับถ่ายเหมือนกัน ลูกจะได้อยากทำตามค่ะ สี่ ชมลูกเมื่อนั่งกระโถนสำเร็จ เด็กบางคนอาจต้องใช้เวลาในการฝึก หนึ่งถึงสาม เดือนเลย ควรชมลูกเมื่อทำได้ดี แต่ถ้าลูกยังไม่พร้อม พ่อแม่ก็ควรอดทน คอยให้กำลังใจ ฝึกให้ลูกทำบ่อยๆ และไม่ควรตำหนินะคะ แล้วคุณแม่มีวิธีฝึกลูกนั่งกระโถนยังไงกันบ้าง มาแชร์กันด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ